เมื่อวานไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาพอเราไปซ้อมครับ แต่ว่ามาดูคิดว่าตรงนี้มันน่าจะแห้งแล้ว ตกหนักมาเหมือนเดิม แต่นี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่ก็ความน้ำที่มันเต็มก็ถือว่าเยอะนะครับ เหมือนรอบที่แล้วเลยที่เรามารีวิว ก็วันนี้นะครับพอเราซ้อมเสร็จจากที่บ้านเราก็มารีวิวน้ำกันว่าท่วมขนาดไหน เชื่อไหมครับว่าตลาดนะครับที่ทางขับไปนะครับ ดูรถขับมากเลยนะครับ เห็นไหมหลายคันเลยครับรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะว่า ตลาดนะครับที่ว่าจะไปตลาดคืออะไรวะก็คือว่าทางไปนะครับ น้ำท่วม น้ำท่วมจนว่าตัดถนนอีกแล้ว คือถ้าผมบอกให้นะครับวัดชายโครงนะครับประมาณนั้นนะครับตามวัดตามตรงถนนนั้นเลยครับ ไปไม่ได้แต่เมื่อวานเมื่อตอนเช้าผมไปตัดผมนะครับไม่มีน้ำสักนิดนึงคือเหมือนว่ามันไม่ได้ตกมาเลยแต่พอตกแป๊บเดียวน้ำมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มหมดเลยก็บอกแล้วว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับน้ำเนี่ยครับอันนี้ไม่ได้พามาบุกนะ มันก็ใช่เหยียดครับแต่ว่าเราก็พามารีวิวกัน ผมก็อยากไปที่ว่าไกลๆนู้นครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้พาไปรีวิวทางที่ว่า ครัวภูผานะครับทางซอยนั้นนะครับจากที่ไปได้ไปไม่ได้อีกแล้วน้ำขึ้นตั้งแต่หัวยันท้ายเลยครับทุกคน ดูรถเครื่องตายได้เลยนะครับถ้าขับ น้ำตรงนี้รถเครื่องมันพอขับได้อยู่นะครับ เพราะผมเห็นว่ารถไม่ได้ขับนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังกันเลยครับ นี่ครับ เนี่ยมันไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่แต่ก็ยังมีนะครับ เนี่ยมันลอยกัดเซาะเห็นไหมครับนี่ครับ เขาบอกเลยว่าไม่แน่ไม่นอนนะครับ ถนนก็ถนนในเมืองทุ่งสงที่แต่แล้วก็มันจะมีถนนทรุดนะครับทรุดลงก็คือว่าถล่มลงเลยนะครับ นิดนึงนะครับ อันตรายนะครับ
เอาครับช้าๆก่อนครับ ในรูที่เป็นรูแล้วตรงไหนแล้ว พ้นแล้วแหละครับ โอ้ยแปลว่าน้ำเยอะอยู่นะครับ แต่ช่วงวันแรกๆเลยนะครับมันไปไม่ได้ ซึ่งเราต้องใช้เวลาชีวิตชีวาในการขับนะครับ เรามาดูกัน ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป ไอ้ที่กลัวสุดก็คือดินทรุดนี่แหละครับ น่ากลัวสุดๆ แต่ผมเดินดีกว่าครับเพราะว่าขับแล้วก็จะเจอดินทรุด ไม่มีนะครับแต่ว่าเนี่ยครับรอยทรุดเต็มๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันตรายมากครับเราเสี่ยงขับมาทำไมก็มาเพื่อรีวิวน้ำมากกว่านี้ผมไม่มานะครับบอกเลยว่าถ้าวันนี้ตกไม่มานะครับ อันนี้ที่เหลือก็ขับได้นะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่า เรารู้เส้นทางครับ เรามาดูกันนะครับ ตะกี้ทำไมกันล่ะครับ อันนี้ก็คือว่าผมบ้าพลังไปนิดนึงครับ โอเค มันลุได้นะครับ ทางไปตลาดแต่ว่าเราจะไปถึงไหมถึงนะครับ นี่ โอ้ น้ำไม่น้อยๆเลยนี่หว่าน้ำมากนี่หว่านี่เราจะเป็นไงกัน โอเคครับ
ไปเราก็สนุกก็สนุกแต่เรานะครับแต่ว่าที่อื่นก็คือว่าตกก็มีความจำเป็นนะครับเรามาดูกัน อันนี้ก็ไปได้ แต่เราก็ต้องไปไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าโลกเราเนี่ยไม่แน่นอนอากาศดีก็อย่างหนึ่งฝนตกหนักก็อย่างหนึ่งแล้งมากก็มีมันอยู่ที่เดียวกัน นี่บ้านมันนะครับ คือจะก็บุกนะครับไปเราทางอีกนี่เลยนะมันเลยนะครับนี่ก็ไม่ได้ รถเครื่องมันไปไม่ได้เลยนะครับอะไร ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคนที่มาบ่อยนะครับ คือรับสัญญาณเหมือนกันเลยโอ้ย มีตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากไหวไม่ได้นะ อันตรายแต่ก็อยากมาไม่เป็นไร ว่าข้างหน้าไม่ได้เหลือผมว่า โอ้ยจริงจริงจริงโอ้ย อะไรครับเพื่อนหาที่ไปได้พอนะแล้วขี่ไปได้นะครับรถเครื่องอาจจะไม่ใช่ขี่นะครับไปได้ นะครับรถจักรยานผมขับเกียร์รถข้างรถถูกน่าจะใช่นะครับคือเกียร์หนึ่งเราไม่อยู่นะครับ ว่าใช่ เรามาจุดที่สมควรมาครับก็มาเรามาดูกัน ว่าจักรยานของเรานะครับ มันจะไม่มีอะไรนะครับถึงน้ำดำ โอเคครับคุณสลามาเร็ว ตอนนี้เราควรจะขึ้นนะครับเสียน้อย อ่ะเรามาดูกันว่าได้ ผมมาแล้วนะครับ ฝนตกนี่ก็ต้องชี้กันครับอ่ะแล้วเรามาดูกัน
ครับ เอ้า เรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ชีวิต เรากลับมาดูสักครึ่งทางสักแป๊บหนึ่งก็เรากลับนะครับไม่ได้นะครับ โอ้ว่ะ โอ้น้ำเยอะเนี่ยนะครับโอ้รถเครื่องนั้นครับจะรอดยังไงครับโอ้ โห น้ำเยอะนี่หว่านะครับทุกคน ไม่ใช่มันน้อยๆนี่ครับทุกคน สิ่งที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือรองเท้าต้องถอด เดี๋ยวมันจะไปกับถุงมันจะไปกับรองเท้านะครับ โอเคครับ คือจากผลสรุปนะครับ รถทุกคันไม่สามารถขับได้ดูรองเท้าเราสิครับ นี่ครับ เรียบร้อยรถเครื่องคันนั้น โมทนาบุญได้เลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่ารถทุกคันห้ามผ่าน เอาเราเดินนะครับคันนั้น เราค่อยๆเดินไปนะครับ โอ้มันก็จะถึงกางเกงแล้วทุกคน เมื่อวานตอนเช้านะครับผมมาแล้วก็ไม่มีน้ำสักนิดเดียวเลย เขาบอกว่าฝนฟ้าคะนองเนี่ยไม่เท่าถึงการได้เขาบอกว่าจะท่วมมาก เห็นไหมครับ ชีวิตชีวันเลยทุกคน เอ้า เลยละครับรถเครื่องเขาบอกว่าห้ามผ่านก็ยังอีผ่าน เนี่ยก็คือว่าเหตุผลของท่าน ท่านไม่รู้เท่าถึงการนะครับ คือมันไปถึงได้ไหมถึงแต่เราไม่อยากไป ตรงนู้นมันมีโคลง ซึ่งเราเนี่ยจะมาเที่ยวมาชมกัน เราขับรถถีบเนี่ยสบายมากนะครับ แต่ถ้าไม่สบายนะเด็กๆก็มาไม่ได้นะครับ เอาดูสิครับ ไม่ลิขสิทธิ์ใดๆนะครับน้ำท่วมเรามาดูนะครับ ไอ้ปัญญาปันโอ้โหดูร้านเย็บผ้านู่นสิครับ บ้าจริงๆ บ้าจริงทั้งถนนมีผมอยู่คนเดียว มาเดินบ้าอยู่ครับ การที่เราจะเดินดูนะครับเราค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยนะครับ มันมาก ซึ่งเราไม่รู้ว่าตรงไหนมีคูมีหลุมตรงนู้นห้ามเดินไปเลยนะครับ พอเราอยู่นานเรารู้ว่าตรงนั้นมีหลุมมีเป็นโบ โอ้ บ้านนั้นถ้าผมขับรถไปมันจะเป็นอย่างไรนะ เจ้าบ้านว่าไม่นะมึงต้องจะลาเลยแหละ โอ้ยน้ำเกือบเฉียบเขาทุกคน อันนู้นเห็นโรงเรียนไหมครับนู่นสีเขียวนู่นโรงเรียนวัดชายคลอง เห็นไหมครับ เรามาไงอ่ะเรามาอ๋อเรามาจากภูงู นี่ให้มาดูว่านี่เราใจกล้าสุดแล้วรถเนี่ยเขามาไม่ได้เขาต้องกลับนะครับรู้ไหมครับว่าเขามาทางไหนก้างปลานะครับ เดี๋ยวถ้าคืนนั้นไม่ตกก็แรงนะครับเมื่อคืนเนี่ยเห็นเป็นรอยเลย อ้าว รถคันไหนมาได้ก็ถือว่าสุดยอด เราก็อยากไปต่อนะครับอยากไปครับกลับดีกว่าครับด้วยนิดนึงก็ไม่ท่วมแล้ว โอ้ เหลือเชื่อว่าที่นี่ก็ หนัก รถยนต์ไม่ต้องถามไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ รถจักรยานไปได้แต่ว่าเราต้องเดินนะครับ นี่คือความอันตรายของมันนะครับ เอาดูครับขนาดร้านนั้นนะครับครึ่งเลย ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่นะครับที่ครึ่งปันนั้น บ้าจริงๆ เครื่องช่างของเขานะครับสิ่งสำคัญก็ น่าจะอพยพได้ทัน มันเข้าไปหมดเลย เอาเราลองมาปั่นดูสิครับ ให้ดีทำรถจักรยานล้มไอ้ล้มไม่เป็นไรนะโทรศัพท์เรานี่แหละครับ ขับได้อยู่ ไอ้ที่ว่าที่เราปวดใจที่สุดก็คือว่า น้ำมันตีจากตีน แฮชแท็ก รองเท้าเนี่ยต้องถอด เอาเดินดีกว่าครับ เดิน ไม่หันกลับนะครับ โอเค เราค่อยๆ ไป ครับ ผมมาตัดผมได้ไงหรือ ไม่มีน้ำ เดี๋ยวเราไปตัดร้านข้างหน้าเลย ขับพ้นไปอีกนะครับ พ้นโรงเรียนนะครับ จักรยานเรานะครับ พอเวลากลับบ้านถึง ถ้าไม่บุกน้ำแล้วก็ใส่เครื่องทำให้ลื่นนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเดินตรงไม่ได้นะครับ มันเป็นคลอง เขาทำเสาไว้นี้นะครับ ถ้าไม่ทำเราอาจจะเดินเพ้อ โอเค ดังนั้นผมก็ต้องขอลากันก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องนายนรัตพล เกื้อเม่ง 2 ดนตรีไทยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ มีข่าวสารอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บายบาย see you again tomorrow.